สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของครูพงษ์ทุกคนทางช่อง YouTube เซียนเหนือเซียน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมเกมการแข่งขันของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับผม พบกับยอดเซียนนิรนาม ซึ่งเกมนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบจะเป็นฝ่ายเปิดหมากก่อนนะครับ เป็นหมากไม้ประดู่แดง ส่วนยอดเซียนนิรนามเป็นหมากไม้พญางิ้วดำนะครับผม ในเกมนี้เป็นการ เดินม้ามังกรนะครับ สู้กับหมากดำซึ่งจะตั้งรับในรูปของม้าเทียม เกมนี้จะสนุกสนานขนาดไหน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นคอสอง ในขณะที่คู่ต่อสู้ พัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบ พัฒนาเม็ดขึ้นหน้าขุนนะครับ คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นมาฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นฉอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาม้าจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบตั้งใจจะเล่นเป็นม้ามังกรนะครับ จึงเปิดเบี้ยแต้มนี้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตั้งรับด้วยเบี้ยหน้าม้าขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่กลาง ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกกินตัดเบี้ยที่คอสี่ อาจารย์นกกระจิบกินตอบ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าเทียมครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นคอสาม ในตำแหน่งของม้าซ้าย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ขอแปด อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นงอสาม คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดออกมาที่ขอหกครับ เป็นม้าเทียมนอกแบบ อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยฉอสี่เตรียมขึ้นเป็นม้ามังกร คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่กลางนะครับ เป็น ปูสี่เบี้ยกลางกระดาน ฝ่ายคู่ต่อสู้ หมากดำเบี้ยอยู่แถวหกนะครับ ดังนั้นเป็นรองในเชิงเบี้ยนะครับ ดังนั้นฝ่ายดำจึงวางแผนสกัดเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบนะครับ ด้วยเบี้ยจ่อห้า ตรงนี้ถ้าอาจารย์นกกระจิบทิ่มสูงนะครับ ได้สูงแต่คู่ต่อสู้จะได้แท่นยืนของเม็ด ซึ่งจะไม่ดีนะครับ ดังนั้นวิธีการเล่นของอาจารย์นกกระจิบ เดินเม็ดขึ้นไปผูกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้กินทำลายเบี้ยทันทีครับ ไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดขึ้นไปกิน คู่ต่อสู้ลำเลียงโคนขึ้นมาจอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นฉอสาม การเปิดหมากถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เป็นม้ามังกรปะทะกับม้าเทียมนอกแบบ ซึ่งม้าเทียมถือได้ว่าเป็นรูปหมากที่ตั้งรับ ใน ม้าโยงขวา ม้ามังกรนะครับ ม้าเทียมเป็นรูปตั้งรับที่ถือได้ว่าเหนียวแน่นที่สุดนะครับ เท่าที่วงการหมากรุกไทยเราเล่นมานะครับ สไตล์ของท่านอาจารย์นกกระจิบคือสไตล์บุกโจมตีคู่ต่อสู้นะครับ ซึ่งเป็นสไตล์ที่ ไม่ค่อยมีการถอยหลังนะครับ เป็นสไตล์เดินหน้าเข้าทำนะครับ ดังนั้น รับชมเกมนี้ นะครับ อย่า พลาดในแต่ละจังหวะ ซึ่งแต่ละตาเดินของอาจารย์นกกระจิบถือว่า เป็นแต้มที่ดีมากนะครับ ฝ่ายดำนะครับ พัฒนาขุนขึ้นวังนอก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้น คอสองวังนอกเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นวังในต้องอยู่กลางกระดานนะครับ ฝ่ายดำนำเรือไปกดต่อขุนทันที การกดถือได้ว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งนะครับ ยิงมาที่ขุน แล้วเตรียมระเบิดนะครับ ระเบิดเบี้ยที่อยู่ด้านหน้านะครับ พังเข้ามาโจมตีอีกฝ่าย เพราะ ถ้าขุนอ่อนแอนะครับ ก็อาจจะเสียเปรียบได้ อาจารย์นกกระจิบ ยังใจเย็นนะครับ ลำเลียงโคนขึ้น เสริมทัพ ในตำแหน่งพื้นที่ตรงกลาง แล้วจังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ เลือกเดินเบี้ยตัวนี้นะครับ ระเบิดขึ้นมา เป็นการเดินถามอาจารย์นกกระจิบนะครับ ว่าจะทำยังไง อาจารย์นกกระจิบซึ่งมีประสบการณ์สูงนะครับ ในการแข่งขัน จังหวะนี้ ท่านใจเย็นๆครับ ไม่สนใจหมากดำนะครับ เดินเบี้ยก้ามปูขึ้นไป เตรียมตอบโต้เวลาหมากดำพลาดนะครับ หมากดำตัดสินใจกินเบี้ยไล่โคน เหตุผลที่กินเบี้ยที่คอสี่เพราะต้องการให้หน้าขุนโล่งนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินขึ้นไป ฝ่ายคู่ต่อสู้ เดินเบี้ยขึ้นมาไล่ ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยคว่ำมาไล่นะครับถ้าหมากดำได้กินเม็ด ในจังหวะนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบจะเป็นรองสักหมากเลยนะครับ อาจารย์นกกระจิบ ท่านแก้หมาก ขั้นสุดยอดเซียนนะครับงัดมาใช้ในเกมนี้ด้วยการโยนเม็ด ให้กิน ดูเหมือนน่าตกใจใช่ไหมครับว่าเม็ดเสียฟรี เรามาดูว่าแต้มนี้เป็นแต้มสุดยอดเซียนอาจารย์นกกระจิบมีแผนอะไรที่วางไว้จึงยอมเสียเม็ดฟรี ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบ มีแต้มทำลายหน้าขุนของหมากดำนะครับด้วยเบี้ยริมนะครับบุกขึ้นไป นี่คือแต้มสุดยอดเซียนครับโยนเม็ดเข้าไป ให้เบี้ยนะครับกินขึ้นมาแล้วโยนเบี้ยก้ามปูนะครับขึ้นไปโจมตีเบี้ยตัวนี้ เหตุผลที่อาจารย์นกกระจิบโยนเม็ดบุกเข้าไปต้องการที่จะป้องกันขุนตนเองด้วยนะครับ ตอนนี้หมากดำนะครับแม้ว่าจะได้เปรียบเม็ดหนึ่งตัวแต่เม็ดไม่ได้ใช้งาน และถูกเบี้ยแต้มนี้ของอาจารย์นกกระจิบหมากดำเริ่มที่จะ ต้องเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วนะครับ หมากดำนำเรือนะครับมาที่ชอแปด อาจารย์นกกระจิบ บุกทันทีด้วยการกินรุกครับ ฝ่ายดำนำขุนขึ้นมากิน ถือว่าอยู่ในโซนอันตรายมากครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือ มาจับกินม้า มีแผนเตรียมลอยเบี้ยตีรุกครับผม และจังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ นำม้านะครับมาที่คอหก อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าโยนเบี้ยเข่าลอยตีรุกขึ้นไป ถือว่าหมากดำพลาดแล้วนะครับแต้มนี้ ถ้าโคนขึ้นมากิน จะถูกกินรุกนะครับแล้วม้าตัวนี้จะขาด หรือถ้าโคนขึ้นมากินนะครับอาจจะไม่กินรุกอาจจะเอาเรือกินม้าเลย ฝ่ายดำนะครับเลือกถอยขุน ไปชอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่า ใช้เบี้ยกินโคนโดยยอมเสียม้าตัวนี้นะครับเบี้ยหงายตรงนี้จะได้โจมตีม้าด้วยนะครับอาจารย์นกกระจิบจึงกินทันที ไล่ม้าครับ คู่ต่อสู้นำเรือมากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปกินม้ารุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนไปที่ชอแปด พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ โยนม้าตัวนี้บุกขึ้นไปครับที่งอห้าผูกโคนด้วยนะครับ ยืนตำแหน่งดีมากครับผม คู่ต่อสู้ถอยโคนไปไล่ อาจารย์นกกระจิบแก้ด้วยการนำเรือมาจับกินม้าครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ นำม้านะครับโยนขึ้นมารุกนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่ต้องการเสียจังหวะนะครับใช้โคนกินทันที คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยตัวนี้นะครับเข้ามากิน อาจารย์นกกระจิบดึงเบี้ยหงายลงมา เพื่อเปิดให้เรือนะครับเตรียมมาตีรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้จังหวะนี้นะครับดึงเม็ดไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือ รุกครับ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ยอนหนึ่งขึ้นไปกิน เตรียมบุกโจมตีขุนแล้วนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือรุกที่ฉอสอง อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นไปที่งอสามเลย เพราะว่าปลอดภัยนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือนะครับลงมาที่ขอหนึ่ง หาทางตอบโต้อาจารย์นกกระจิบ จะมารุกตานี้รุกจนเลยนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโจมตีก่อนด้วยเบี้ยหงายครับรุกเข้าไป ฝ่ายคู่ต่อสู้ ต้องหลบตานี้ครับไม่งั้นถูกรุกจน ถ้าหลบไปตานี้ถูกรุกจนด้วยเรือลำนี้นะครับ รุกครับ บังคับคู่ต่อสู้ปิด อาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มสุดยอดเซียนอีกหนึ่งแต้มครับ ยอมเสียเรือฟรีครับด้วยการเดินเรือตัวนี้ไป ที่ยอเจ็ด เหตุใดจึงยอมเสียเรือฟรีอาจารย์นกกระจิบมีแต้มเตรียมนำม้าตีรุกตานี้ครับขุนขยับแล้วนำเรือรุกคอม้าย่างนะครับรุกจนทันที ดังนั้นจะเห็นว่า เรือนะครับกดต่อขุนอยู่ เรือตัวนี้กินไม่ได้นะครับและแต้มนี้เตรียม นำเบี้ยหงายนะครับ ถ้านำเบี้ยหงายตีรุกจะถูกโคนกินนะครับก็คือเตรียมนำม้านะครับรุกตานี้จนนะครับ อาจารย์นกกระจิบขู่เตรียมรุกจน ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงนำเรือนะครับ มาผูกกันไว้ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ กินรุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ขุนกิน อาจารย์นกกระจิบนำขุน มาไล่กินเรือ สังเกตนะครับว่าเรือสีดำนะครับเดินในเส้นนี้ไม่ได้เลย ดังนั้นจึงแก้ด้วยการขยับขุนมาไล่ อาจารย์นกกระจิบสรุปหมาก ด้วยการนำเรือนะครับกินเม็ดทันที แล้วถ้าหากคู่ต่อสู้ใช้โคนกินเรือตัวนี้ก็ถูกกินนะครับ ดังนั้นจังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไป เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะนะครับผม นี่คือเกม ม้ามังกรสู้กับม้าเทียมนะครับผมเป็นการบุกสวนมาสวนไปนะครับเปิดสู้แบบไม่มีถอยหลังในสไตล์อาจารย์นกกระจิบอวยชัยกองศรีนะครับซึ่งเป็นสุดยอดเซียนแชมป์ประเทศไทย ในตลอดสิบปีที่ผ่านมานี้นะครับผมถือได้ว่าเป็นมหัศจรรย์สุดยอดเซียนและอัจฉริยะทั้งหมากรุกไทยและหมากรุกสากลนะครับ เพราะว่าอาจารย์นกกระจิบมีสไตล์การเดินหมากที่ ค่อนข้างใช้เวลาดีมากเดินรวดเร็วและบุกคู่ต่อสู้รุนแรงนะครับ เป็นสไตล์ที่ หาคนเล่นแบบนี้ยากนะครับถ้าเป็นยุคขุนทองคำนะครับก็จะมีสไตล์บุกโจมตีคู่ต่อสู้ก็คือท่านอาจารย์หนูทองนะครับ ซึ่งอาจารย์นกกระจิบก็มา แทนที่นะครับในสไตล์การบุกในอนาคตข้างหน้าก็รอนักหมากรุกหน้าใหม่นะครับที่มีสไตล์บุกโจมตีคู่ต่อสู้รุนแรงนะครับที่จะมาแทน เซียนหมากรุกในรุ่นปัจจุบันนะครับผม ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ตั้งใจติดตามรับชมคลิปนี้ หากชื่นชอบในเกมนี้ชื่นชอบในสไตล์การเล่นของอาจารย์นกกระจิบนะครับช่วยกันสนับสนุนตำราของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มหนึ่งเล่มสองและเล่มสามนะครับซึ่งเล่มสามใกล้จะออกมาเป็นเล่ม นะครับพร้อมจัดส่งให้กับพี่น้องทั่วประเทศแล้วนะครับผมท่านใดยังไม่ได้สั่งซื้อไว้ก็สั่งซื้อกับครูพงษ์ได้เลยนะครับครูพงษ์จะวางไลน์ไว้ท้ายคลิปนะครับผม หรือทักไลน์มาหาครูพงษ์นะครับ ไอ ดี ไลน์ Chess รอหนึ่ง นะครับปกอ่อนเจ็ดร้อยบาทปกแข็งเก้าร้อยบาทครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ช่วยกันติดตามช่องเซียนเหนือเซียนนะครับ ปีนี้ก็เป็น เข้าสู่ปีที่สามของช่องแล้วนะครับครูพงษ์ก็จะตั้งใจอธิบายเกมหาเกมสนุกสนุกมาให้ความรู้พี่ๆน้องๆตลอดทั้งปีนะครับผมหากชื่นชอบคลิปไหนก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เชิญชวนเพื่อนๆที่มีใจรักในหมากรุกนะครับ ได้เข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมคลิปของครูพงษ์ในคลิปหมากรุกไทยนะครับ ช่องขุนทองคำนะครับ แล้วก็ช่องเซียนสยบเซียนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ